เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา ที่เมืองอันทาเลียประเทศตุรกี ทางการได้ดำเนินการปฏิบัติการครั้งใหญ่ ภายใต้ชื่อว่า ปฏิบัติการเพื่อความสงบในการต่อสู้กับการอพยพผิดกฎหมาย โดยความร่วมมือระหว่าง กองบังคับการปราบปรามการลักลอบขนคนเข้าเมือง และกองกำลังรักษาความสงบ ได้มีการตั้งจุดตรวจรวม 32 จุดทั่วทั้งเมือง มีกำลังเจ้าหน้าที่กว่า 242 นาย รถตรวจการเคลื่อนที่ 1 คัน และหน่วยปฏิบัติการ 43 ทีม เข้าร่วมในภารกิจนี้ ผลการปฏิบัติการมีการตรวจสอบบุคคลทั้งสิ้น 3,673 ราย และตรวจรถยนต์ภายในเขตเมืองจำนวน 920 คัน ชาวต่างชาติที่โอเวอร์วีซ่าและไม่มีเอกสารชัดเจน ถูกควบคุมตัวส่งสถานกักกันตรวจคนเข้าเมือง และดำเนินการผลักดันส่งกลับประเทศต่อไป ทางการตุรกียืนยันจะเดินหน้าต่อสู้กับการอพยพผิดกฎหมาย อย่างเข้มงวดและต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในประเทศ อย่าลืมกดติดตามเพจแอนนี่นะคะ อัปเดตข่าวสารใหม่ทุกวันค่ะ